อาจารย์ที่จัดว่ามีอุปการะมาก บุตทังสรณังคโตโหติ ผู้ที่เฮ็ดให้ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ ธัมมังสรณังคโตโหติ ผู้ที่เฮ็ดให้ถึงพระธรรมว่าเป็นสรณะ สังฆังสรณังคโตโหติ ผู้ที่เฮ็ดให้ถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงแก่ภิกษุทั้งหลายว่า มีบุคคลสามจำพวก มีอุปการะมากแก่บุคคล ปุคคลาปุคคลัสสะปหุการา ได้แก่หนึ่ง ผู้ให้ถึงสรณะสองผู้สอนให้บรรลุโสดาปัตติมรรค สามผู้สอนให้บรรลุอรหัตตมรรค บุคคลมีอุปการะมากแก่บุคคล ในที่นี้หมายถึงอาจารย์ มีอุปการะมากแก่ศิษย์ บุตรทั้งได้แก่ พระสัพพัญญูพุทธเจ้า บทว่าสรณังคโตโหติคือถึงเป็นที่พึ่ง ธัมมังได้แก่ โลกุตตรธรรมเก้าคือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งพร้อมทั้งแบบแผน ปริยัติคำว่าสังฆังได้แก่ ชุมนุมของพระอริยบุคคลแปดจำพวก การตอบแทนคุณของอาจารย์ทั้งสามนี้ก็เฮ็ดบ่ได้ง่ายเลย แม้จะถวายปัจจัยสี่ให้เต็มจักรวาลก็ตอบแทนคุณได้บ่เบิด